เอาละเอาละ สาวๆได้นักเก็ตเยอะมากแต่โคลเอโชคไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนแนนซี่สิได้ต้อง10 ชิ้น ส่วนไดอาน่าล่ะ ต้องอย่างนี้สิได้นักเก็ตตั้ง100 ชิ้นแน่งั้นก็ไปเริ่มกันที่โคลอี้นะเธอจัดการได้เร็วแน่นอน ได้เลยฉันรู้วิธีกินแล้วด้วย ฉันต้องการซอสสำหรับนักเก็ต ถึงได้แค่อันเดียว ก็อร่อยเป็นพิเศษใส่ลงไปในซอสให้หมดเลย แล้วก็กินทั้งนักเก็ตและก็ซอส เอาล่ะรับนะโอ้ย ให้ตายเธอฉันรับไม่ได้อะ หยุดหัวเราะนะ มันก็ยังอร่อยอยู่ดีล่ะ ไม่แพ้ของพวกเธอหรอก แนนซี่ไม่ว่านะฉันขอเช็ดมือหน่อยอะ นี่ออกไปเลยนะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลากินนักเก็ตของฉันแล้ว ฉันจะกินกับซอสเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะฉันมีซอสพอหรือเปล่าเนี่ย นึกออกแล้ว ฉันจะเรียงนักเก็ตทั้งหมดไว้ข้างหน้า แล้วจากนั้นก็ตักซอสใส่ทีละช้อนสำหรับทุกชิ้น แบบนี้แหละ ด้วยอันนี้ ใช่เท่านี้ฉันก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันก็กินนักเก็ตได้อย่างมีความสุข โอ้ใช่แล้วอร่อยจังเลย สุดยอด ฉันกินหมดแล้วใครต่อไปล่ะไดอาน่าเหรอเอาเลย ต่อไปคือฉันเอง และนักเก็ต100 ชิ้นของฉันด้วย ฉันจะกินกับซอสเหมือนกัน โอ้อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้และมากกว่านี้ฉันไม่สามารถหยุดกินนักเก็ตได้แล้ว มันอร่อยเป็นบ้าแล้วก็มีเยอะมาก ดูนี่นะฉันทำอะไรได้ ได้แล้ว ใช่ฉันมีนักเก็ตเยอะๆที่กินได้เป็นเดือนเลย ฉันคิดว่าฉันรู้สึกเบื่อนักเก็ตแล้วอะ อะไรกัน ภูเขานักเก็ตยังไม่เล็กลงอีกเหรอ โอ้แล้วฉันจะทำยังไงดีฉันจะกินให้หมดอีกรอบนึง คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้เอาเข้าปากให้หมดเลย เร็วเข้าเข้าไป ให้ตายเถอะฉันกินไปต้องเยอะแต่ภูเขาไม่ลดลงเลยอะ ไดอาน่าเธอยอมแพ้แล้วเหรอไม่นะไดอาน่าเธอต้องกินให้หมดเร็วเข้าเธอทำได้ ใช่เราเชื่อในเธอนะ ก็ได้ฉันจะลองดูอีกครั้งแต่เห็นไหมมันไม่ลดลงเลยอะ พวกเธอเป็นกำลังใจให้ฉันขนาดนี้เลยเหรอฉันดีใจมาก รู้ไหมฉันได้มีอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็พอที่สองด้วย ตอนนี้ฉันจะกินนักเก็ตให้หมดแน่นอน ใช่แล้วฉันมีกำลังใจเยี่ยมมากต้องทำได้แน่ โอ้ยเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ใช่ฉันทำได้กินหมดแล้ว เธอทำได้เก่งมากเย้เธอเก่งที่สุดเลยนะนะ ไอติมมันก็เจ๋งดีแต่ฉันได้แท่งเดียวเอง ส่วนไดอาน่าโชคดีมากได้10แท่ง ต้องอย่างนี้สิแล้วโคลอี้ได้เท่าไหร่นะไม่อยากจะเชื่อเธอได้ไอติม100แท่ง ใช่แล้วโคลอี้มีไอติมกินไปทั้งปีเลย งั้นมาเริ่มที่แนนซี่นะเธอได้แค่แท่งเดียวนะ ถึงจะเป็นแท่งเดียวแต่ก็อร่อยไม่แพ้ใครหรอก แล้วก็มันอร่อยเกินบรรยาย ใช่แล้ว เอาล่ะไดอาน่าถึงตาเธอ ได้แล้วฉันมีความสุขจังฉันชอบไอติมมากๆมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ข้างนอกเคลือบช็อกโกแลตและข้างในเป็นรสครีมเข้ากันสุดๆเลย โอ้ใช่นี่มันวิเศษมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ใกล้แล้ว ฉันรู้สึกเย็นนิดหน่อยอะ แต่ฉันจะกินให้หมดนะ นี่มันเย็นมาก โอ้ โอ้ไดอาน่าแข็งทื่อไปแล้ว พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันมีไดร์เป่าผมสุดทรงพลัง มันช่วยเธอได้แน่เจ๋งมากขอบคุณนะแนนซี่อ๋อไม่นะไอติมของฉันก็ละลายเหมือนกันนะ ฉันยังกินไม่หมดเลยกินก็ได้ ไดอาน่ากินเสร็จแล้วหมายความว่าฉันได้เริ่มกินไอติม100แท่งของฉัน ต้องรีบกินให้หมดก่อนมันจะละลายนะ เออใช่มันอร่อยมากเลย ฉันมีเยอะมากด้วย สุดยอดฉันจะกินให้หมดแล้วๆฉันสามารถกินมันได้ทั้งปีเลยอะ แล้วฉันก็มีอีกเป็นกองด้วย สุดยอดไปเลย ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อย แต่ฉันรู้สึกหนาวอะ โอ้ไม่นะโคลอีถูกแช่แข็งไปแล้วเราต้องละลายเธอด้วยไดร์เป่าผมอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนแนนซี่เราสามารถกินไอติมของเธอได้นะแล้วค่อยละลายน้ำแข็งกันได้มาลองสักหน่อยดีกว่าโคลอีไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ฉันว่าฉันต้องช่วยเธอนะ โอ้ยในที่สุดฉันรู้สึกอุ่นขึ้นมานิดหน่อยอะไรกันนะไอติมของฉันอยู่ไหนหมด ฉันไม่ได้กินอะไรเลยนะ โอ้โคลอีฉันแค่อยากช่วยเธอนะ แนนซี่ถือให้หน่อย ฉันจะจัดการกับยายแมงขโมยเดี๋ยวนี้ ไดอาน่าฉันขอท้าเธอให้สู้ด้วยไม้ไอติมนะ อยากรับคำท้าหรือจะเป็นคนขี้แพ้ล่ะ ฉันขี้แพ้เหรอแนนซี่ดูแลไอติมก่อนนะห้ามกินด้วย ตอนนี้ฉันแสดงกระบวนท่าของฉันให้ดู คอยดูเอาไปเลยไม้ของฉัน เป็นไงกล้าได้ยังไงมาเรียกฉันว่าขี้แพ้ ฉันเคยเห็นแบบนี้ในทีวีเท่านั้นนั่นเนี่ยแต่ในชีวิตจริงมันรุนแรงยิ่งกว่าเลย อยากรู้จังว่าใครจะชนะโอ้โคลอี้แพ้แล้ว ส่วนฉันก็กินไอติมจนพุงกาง โคลอี้ได้เจลลี่ขวดเล็กๆ แล้วที่เหลือล่ะ ส่วนแนนซี่ได้เจลลี่กับลูกกวาดสกิทเทิลส์ขวดใหญ่ แต่ยังมีใหญ่กว่านั้นอีกนะ ต้องอย่างนี้สิไดอาน่าได้ขวดใหญ่มากจนเกินมองไม่เห็นเธอเลยในนี้มีสกิทเทิลส์เป็นพันๆชิ้นนะ งั้นมาเริ่มกันที่โคลอี้นะ ได้เลย เริ่มที่ฉันด้วยความยินดี ถึงมันจะเล็กแต่ก็อร่อยอยู่ดีล่ะ และมีความสุขด้วย ดูนี่สิมันน่ารักแค่ไหนที่ลูกกวาดออกมาจากขวดจิ๋วๆแบบนี้ แล้วรสชาติก็อร่อยมาก เอ้าเพิ่งมาจากไหนออกไปนะ นี่เป็นขนมของฉันคนเดียว ส่วนฉันได้เจลลี่กับลูกกวาดสกิทเทิลส์ต้องมากมาย ฉันอยากลองเดี๋ยวนี้เลย เอาฝาออกไปแล้วก็มาลองชิมกัน เออใช่ อร่อยมากวิเศษสุดๆ ฉันอยากกินให้หมดจนหยดสุดท้าย ยำๆอีกนิดเดียว หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็กินอิ่มแล้วด้วย แค่ต้องเช็ดปากนิดหน่อย เออมือฉันติดอะ แม่จ๋าปากของฉันอยู่ที่ไหน อ๋อไม่นะปากของฉันอยู่ที่มือ โอ้ยเขายังชั่วหน่อย ไดอาน่าเธอต่อได้ ใช่แล้วตอนนี้ตาฉัน ได้กินของอร่อยสักที โอ้ว้าวน่ากินจังเลยไม่เยอะมาก ใช่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อพวกเธอพูดถูกอะ โอ้น่ากินจังเลย โอ้แม่จ๋าไดอาน่าดูนั่นสิโอ้มันก็แค่ฝูงผึ้งนะมันอันตรายสักนิด ฉันรู้วิธีไล่มันแล้วด้วย โทษทีนะเพื่อนตัวน้อยแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะแบ่งขนมกับใครนะ ต้องอย่างนี้สิไดอาน่ารับมือกับผึ้งได้ดีมาก โอ้ไม่นะพวกเพื่อนกลับมาอีกแล้วแถมยังพาเพื่อนๆมาอีกด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสาวๆมีไอเดียไหม ฉันสามารถจัดการผึ้งทั้งฝูงได้เหมือนกันแหละบอกแล้วว่าฉันจะไม่แบ่งนะ เอ้ยทำไมไม่ออกอะ มันหมดแล้วเหรอ โอ้พระเจ้าทำไงดีไม่นะ โอ้นั่นต้องเจ็บมากแน่ๆ ขอร้องเราอย่าต่อยเราเลยนะ นั่นเจ็บจริงๆอะ เฮ้ยขวดของฉันมันเอาไปหมดเลย โอ้ไม่นะมันกลับมาแล้วมันกลับมาอีกแล้ว
วันนี้ และเราจะเริ่มด้วยพริกแดงสุดเผ็ดร้อน นี่มันต้องแย่แน่ๆ ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันกลัวมันต้องแสบร้อนแน่ๆฉันกำลังสั่นแค่มองภูเขาความเจ็บปวดนี้
Okay, here we go.
โอเค ฉันจะไปคนแรก เป็นกำลังใจให้ฉันด้วย โอ๊ยมันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้อีก ฉันกินไม่ไหว ฉันว่าเราควรจะโทรเรียกรถดับเพลิงนะ แบบเผื่อไว้ก่อนนะ ฉันแข็งแกร่งฉันทำได้ ไม่ฉันทำไม่ได้มันเผ็ดมากแล้วฉันจะพ่นควันอยู่แล้ว เห็นไหมน้ำเย็นก็ช่วยได้เหมือนกัน ฉันมีนี่ไม่ต้องห่วง เทสเธอช่วย challenge นี้ไว้เลย และที่สำคัญเธอช่วยฉันไว้ขอบคุณนะ ตาฉันแล้วสินะยินดีที่ได้รู้จักพวกเธอสองคนนะ ยำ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  พริกเต็มไปหมดเลย เอาไม่นะมันล้มลงมาแล้วงั้นฉันต้องกินมันแบบนี้สินะ แค่ดูก็รู้สึกแสบแล้ว จริงๆมันก็ไม่เป็นไรนะฉันว่ารอบนี้ฉันเอาอยู่ ถามจริงเป็นไปได้ยังไง ฉันคิดว่าความเผ็ดมันทำให้เขาไปหมดแล้ว เอาไม่ เฮ้อ ว้าวสว่างจ้าโอ้เขายังชั่วหน่อย ฉันเกือบตาบอดแล้วแว่นช่วยได้ แต่มันก็มีประโยชน์นะ จริงด้วยแมรี่ ฉันบอกแล้วฉันเอาอยู่ใช่เอาอยู่ ดูลูกตานั้นสิ เยลลี่ลูกตาหนึ่งอัน1 2 3ของฉันหลายอันเลย เทียบกับฉันไม่ได้เลย ว้าว ไม่จริงอะ
No.
และทุกอันก็คือของฉันหมดเลย เดี๋ยวฉันจะเริ่มก่อนละกัน นี่มันอร่อยสุดๆ เป็นขนมที่ยอดเยี่ยม เท็ดมุกของนายทำให้เธอกลัวหัวหดไปแล้ว ไม่เอานะมันตลกออก ช่างมันเถอะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วสนุกจังอร่อยจนคำสุดท้ายเลยดีกว่าพริกเยอะเลย แมรี่เธอพร้อมไหม ใส่เวทมนต์สักหน่อย ว้าวเธอทำได้ไง ถึงเวลาว่ายน้ำแล้ว เยี่ยม ฉันจะดำน้ำแล้วนะ ถามจริง เธอไปไหนแล้ว ฉันอยู่นี่10 เต็ม 10ไปเลยฉันเห็นด้วย ใครอยากได้เบอร์เกอร์บ้าง ฉันแต่ทำไมของฉันมันเล็กจังเซ็งสุดๆเบอร์เกอร์ของฉันเลิศกว่าเยอะเลย ว้าว หยิกฉันทีนี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า นี่คงต้องใช้เวลาสักพักเลย ฉันมีแผนเจ๋งๆนี่แมรี่ดูนั่นสิ อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย หยุดกวนฉันสักที ฮะ เธอพูดถูก พอทีฉันอยากกินแล้ว ฮะ แกกำลังไปไหนน่ะ หยุดนะ หยุดตรงนั้นเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มันวิ่งไปทุกที่เลย ไม่เป็นไร ฉันจะหยุดมันเอง จับได้แล้ว ใช่แล้ว ดีนะที่จับแกได้ เบอร์เกอร์อร่อยจัง เธอต่อเลย เดี๋ยวฉันรอ ขอบคุณนะ ฉันพร้อมมากๆที่จะเขมือบมันแล้ว ก็ไม่แน่ใจนะนี่เป็นวิธีที่ดีอ่ะ ฉันก็ว่างั้น มันได้ผลนี่ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวนะ ดูพุงเธอก่อนสิ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ไม่นะ จับไว้ วิ่ง ฉันต้องวิ่ง นี่ไม่ช่วยเลย งั้นฉันต้องกินให้หมดเลย เธอยังสวยไม่มีที่ติ เธอพูดถูก ถึงเวลาของจริงสำหรับการกินเบอร์เกอร์แล้ว เริ่มกันเลย นี่มันเยอะอย่างน่าเหลือเชื่อ เขากินเร็วเกินไปแล้ว นี่ต้องจบไม่สวยแน่ๆ แต่มันอร่อยสุดๆ อย่างที่คิดเลย ดูนี่ก่อนสิเท็ด <laughs> โอ้ว้าว ไม่นะ ไม่ หยุดหัวเราะฉันนะ ฉันจะออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตีมือหน่อย แม่แม่แม่ช็อกโกแลตไข่ ฉันเดาได้เลยว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ แต่มันยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย โดยเฉพาะที่มาเป็นภูเขาแบบนี้ชีวิตดีจริงๆ โอ้ว้าว ของฉัน เอามือออกไปนะ ฉันเริ่มก่อน โห ข้างในมีไส้ด้วย ถามจริง นี่มันสุดยอดไปเลย ฉันไม่เคยกินอะไรดีแบบนี้มาก่อนเลย ฉันตื่นเต้นจัง และอันต่อไป โอ้ย จะอ้วก นี่มันไข่สด เป็นเซอร์ไพรส์ที่แย่สุดๆเลย โอ้ไม่นะ ฉันหวังว่าฉันจะได้ของดี
Oh no!
ฉันต้องทำให้แน่ใจ ว่าฉันได้ยินอะไรจากข้างใน โอ้ฉันว่าฉันปลอดภัย และอะไรอยู่ข้างในล่ะ นี่ไงดูสิ ฉันได้ของเล่น เย้ ฉันได้ของเล่น ฉันได้ของเล่น ส่วนเธอไม่ได้ เยี่ยม เธอนี่น่ารำคาญได้อีก
<laughs>
ของเล่น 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 อะไรกัน มันว่างเปล่า ไม่ ฮ่าฮ่าฉันหมายถึงแย่จังฮ่าฮ่า น่าผิดหวังสุดๆฉันเศร้ามากตอนเนี้ยแต่ช็อกโกแลตคงช่วยได้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเธอก็โชคดีในรอบหน้า ไม่รออีกต่อไปแล้วฉันว่ารอบนี้จะต้องเป็นที่น่าจดจำเริ่มเลย ไม่อย่า ฮ่าฮ่าฮ่าเอานี่ไปและนี่ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจัง แมรี่เธอดูคลั่งสุดๆ
Oh my God! Oh no!
ตอนนี้มันก็แตกหมดแล้วดูของเล่นพวกนี้สิและแน่นอนช็อกโกแลตด้วยบรอกโคลีน่าผิดหวังสุดๆฉันไม่อยากกินผักเลยฉันด้วยบอกฉันทีว่านี่ไม่ใช่ของฉันไม่
What?
ฉันคนแรกอีกแล้วโอ้ก็ได้อวยพรฉันด้วย ลาก่อนโลกที่แสนโหดร้าย นี่คือจุดจบ พอได้แล้วเท็ด พวกเนี้ยไม่สนุกเลย ฉันมีวิธีที่จะทำให้กินมันได้เร็วๆน้ำปั่นเพื่อสุขภาพยังไงล่ะ มันอร่อยไหม อยากลองไหมล่ะ ไม่สักนิด ฉันทำได้ หรืออาจจะไม่ ไหว โอ้ดูดีนี่ เดี๋ยวนะเธอไปไหนแล้ว เธอพยายามจะหนี เธออยู่นั่นไงเจ้าเล่ห์มากโทษทีที่รบกวนนะแต่ได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันกลับไปไม่ได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราส่งนี่ไปให้เธอเอง รับไว้ดีๆนะ เอาไหม รับนะยิงเอาไปเลย ทั้งหมดนี่เป็นของเธอ นี่เป็นรอบที่คาดไม่ถึงเลย ทำได้ดีมาก และเธอกลับมาแล้วไงคนสวย ฮ่าฮ่าฮ่าบรอกโคลีนี่มันแย่ที่สุดเลยพอสักที ยิ้มหน่อย ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเฟรนช์ฟราย แค่อันเดียวแย่สุดๆของฉันได้เยอะอยู่ ฉันแทบจะมองไม่เห็นยอดของมันเลย ฉันจะทำให้มันจบเดี๋ยวนี้หมดแล้วย่ำอร่อยมาก จะกินเฟรนช์ฟรายได้ยังไงถ้าไม่มีซอสมะเขือเทศ ต้องอย่างนี้สิใช่เป็นความคิดดีจริงๆซอสมะเขือเทศเอาไปสิเอาเทศ กินสิ <laughs> พวกเธอร้ายมาก ขวดนี้มันเล็กเกินไป แย่จัง ส่วนฉันมีนี่ พร้อมไหม เอาละนะ โอ้ว้าว ฉันชอบเกมอาร์เคด ใช่ ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเล่นเลย เอาไหมนะ โอ้ใช่สิ ถึงเวลาเอาคืน
Oh no!
ไม่อย่านะ ได้โปรดอย่าหยุด ฉันโดนโจมตี ใช่แล้ว เธอฉีดซอสใส่ฉันก่อนไง แต่ฉันเอาคืนบ้าง ฮ่าฮ่าสู้กันเลย ยังมีอีกนะ กินให้อร่อย เธอใจร้ายมาก ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะทำความสะอาดมันนะ แค่นี้เองเหรอ ตอนนั้นแค่ชิ้นเดียวเองเหรอไม่พอ แต่ของฉันมีหลายอันเลย ว้าว หลายอันงั้นเหรอ ดูสิว่าฉันมีโดนัทกี่ชิ้นน่ะ นี่ต่างหากของจริง แต่คนที่มีน้อยที่สุดจะได้เริ่มก่อนละกัน ก็ได้ ฉันจะเริ่มก่อนละกัน แน่นอนมันต้องอร่อยมากๆ อร่อยจังเลย แต่ทำไม มันน้อยจังเลยอะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดี ถึงเวลากินให้หมดแล้วล่ะ โมนิก้าตาเธอแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาฉันได้กินโดนัทแล้ว มันน่ากินเกินกว่าที่จะกินทีละชิ้นล่ะ โอ้ดีจังเลย อร่อยจังเลย แล้วตอนนี้ฉันกินให้หมดเลยล่ะ ว้าว โมนิก้าเธอกินเร็วๆได้ไหมเนี่ย โอ้อย่าเร่งฉันสิ ฉันต้องการสนุกกับโดนัททุกอันเลยอ่ะ โอ้ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันดูเหมือนล้อรถเลย งั้นฉันจะเอาให้เธอ แล้วเธอก็ส่งมาให้ฉัน ตกลงไหม ก็ได้ทำไมจะไม่ช่วยเพื่อนล่ะ ฉันรับอันแรกได้แล้ว โอ้อร่อยจังเลย ต่อเลย ฉันจะกิ้งแล้วนะ เย้ ฉันเงาอันที่สองได้ด้วย อร่อยจังเลย โดนัทอันที่สามไปแล้วนะ อ๋อ ทำไมมาเร็วจังเลย ฉันยังกินโดนัทนี่ไม่หมดเลย ในที่สุดก็ตาฉันแล้ว ขณะที่พวกเธอเล่นกันอยู่ ฉันคิดวิธีกินโดนัทไปตั้งมากมายแน่ มันพอดีกับนิ้วของฉันเป๊ะเลย เธอมีโดนัทมากเลยอะน่าจะแบ่งให้ฉันบ้างนะ โอ้ใช่ และฉันด้วย ออกไปห่างๆจากโดนัทของฉันนะ งั้นพวกเธอก็เอานี่ไป ฉันจะกินโดนัททั้งหมดของฉันเอง โอเคไหม โอ้ตะกะเอ้ย แต่อย่างน้อยเราก็ได้โดนัทอยู่ดี ใช่เลย
เธออยากได้โดนัทที่ใหญ่ที่สุดไหมล่ะ งั้นก็รับไปสิ นี่อะไรกัน และนี่ก็เธอจะได้ไม่ร้องโวยวายไงล่ะ เย้ ตอนนี้โดนัททั้งภูเขาเป็นของเราแล้ว เอาไม่นะ ทำไมเขาถึงเอาไข่ดิบให้เรากินเนี่ย
และก็เยอะมากเลย หลังจากนี้ฉันคงต้องป่วยแน่ๆเลย
ใจเย็นๆ ให้ฉันเป็นคนแรกละกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการไข่หนึ่งฟองได้ แต่ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกินยังไง โอ้ดูเหมือนต้องตอกมัน โอ้ไม่นะน่าเสียใจสุดๆเลย ฉันจะอ้วกแล้ว สาวๆ พูดได้เลยว่าเราโชคร้ายมากเลยอะ ถึงตาฉันแล้วเหรอ ฉันจะไม่กินไข่ดิบแน่นอน ฉันจะทำให้มันสุกดีกว่า ฉันว่ามันสุกแล้วล่ะ โอ้มาลองกันเลย ฉันว่าไข่ต้มมันอร่อยมาก ฉันได้กินได้หมดเลยทุกอัน ฉันไม่รู้สึกแย่ด้วยซ้ำ โอ้ ดีจังเลยอะ อันต่อไป โอ้ ดีจังเลย อันสุดท้ายแล้ว โอ้ ดูเหมือนว่ายังสุกไม่หมดนะดี แต่ก็ช่างเถอะ ฉันกินไปตั้งเยอะแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำให้เร็ว จากนั้นความน่าที่จะเป็นของฉันจะป่วยก็คงจะลดลง โอ้แย่ที่สุดเลย โอ้อย่าพูดเลย ไม่ ฉันจัดการภูเขาไข่นี้ไม่ไหวแน่นอน โอ้ไม่อะน่าสักจะเอียนจริงๆเลย นี่คือสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลย โอ้แบะ โอ้แล้วทำไมฉันไม่เอามาทำไข่ดาวล่ะ นี่ยังไงล่ะ ด้วยไดนาไมต์ ว้าว กินให้อร่อยนะทุกคน ให้ตายเถอะฉันได้หมากฝรั่งแค่อันเดียวเอง เพราะว่าฉันได้มาทั้งหมดแล้ว ไม่ ฉันต่างหากที่โชคดีที่สุด และถึงเวลาที่จะลองกินมันแล้ว เกรซเธอเป็นคนแรกนะ
หืม
เอาได้เลย ฉันคิดว่าฉันสามารถมีความสุขกับการเคี้ยวหมากฝรั่งแค่อันเดียวนะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องดึงออกมาอย่างถูกต้อง ทุกๆเซนติเมตร และตอนนี้ ก็กินกันเลย ดีจังเลย และก็ยืดมากด้วย โอ้ทำไมเธอต้องจับหมากฝรั่งด้วยมือด้วย มันแปลกตรงไหนอะ อ๋อ ไม่นะฉันไม่ยอมปล่อยให้เสื้อฉันสกปรกแน่ แล้วก็หยุดหัวเราะด้วย มาดูกันเถอะว่าเธอจะเคี้ยวหมากฝรั่งยังไง ฮะฉันฝึกเคี้ยวหมากฝรั่งมาตั้งนานแล้วล่ะ ดังนั้นมันไม่มีปัญหาแน่นอนได้เวลามาเอาหมากฝรั่งทั้งหมดออกมาไว้ในจานเดียวแล้ว ดูสิ ฉันมีหมากฝรั่งยาวมากเลยล่ะ พร้อมแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลากินด้วยตะเกียบ มาลองกันเลย ดีมากเลยมันเหมือนบะหมี่เกาหลีเลยอ่ะ อร่อยจังเลย และตอนนี้ ก็ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว อ๋อ ฉันไม่ได้นึกว่าจะออกมาเป็นมาร์กหน้าแล้วเนี่ย แต่มีบางอย่างบอกฉันว่าหน้ากากนี่ไม่มีประโยชน์เลยแต่ก็อร่อยดีในที่สุดก็ถึงตาฉันที่จะลองหมากฝรั่งแล้วล่ะ โอ้ฉันจะไม่รอใครแล้ว ฉันจะกินให้หมดเลย มาลองสองอันพร้อมกันดีกว่า ดีจังเลยอะ วิเศษ อร่อย และตอนนี้ก็อันสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเธอเคยเห็นแล้วล่ะ ว้าวดูเหมือนว่าลูกโป่งนั้นจะพาเธอลอยไปขึ้นไปท้องฟ้าเลยนั่นเนี่ย ดูเหมือนว่าจะใหญ่เกินไปแล้วล่ะ
ดูนะฉันกำลังบิน โอ้ไม่นะนี่มันอะไรเนี่ย เครื่องบิน
โอ้ฉันรู้สึกได้ว่าทาโก้นี้มันต้องเผ็ดมากแน่ๆฉันไม่ชอบกินเผ็ดเลยอะ ใครชอบกินเผ็ดบ้างล่ะแล้วฉันต้องกินทาโก้รสเผ็ดเป็นภูเขาเลย เกรซเธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ฉันคิดว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าเพราะทาโก้ชิ้นเดียวหรอกมั้ง มันก็อร่อยดีนะ ฉันกินมันได้ง่ายๆเลยล่ะ โอ้ เผ็ดไม่เบาเลยแน่นอนฉันคิดว่ามันจะแย่กว่านี้
ทาโก้แค่อันเดียวจะมีอะไรล่ะแต่ถ้าทาโก้10 อันล่ะ ฉันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกแตกเพราะความเผ็ดนะ โอ้แค่ดูก็เผ็ดแล้ว ฉันทำได้สาวๆฉันทำได้ ฉันทำได้ โอ้มันเผ็ดมากเลยร้อนช่วยด้วยช่วยฉันที ดีนะที่ฉันมีถังน้ำติดตัวอยู่เสมอ โอ้ ดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะเกรซ เอาล่ะโมนิก้าเธอกำลังทำอะไรนะ ก็เอาพริกเอาอย่างไงล่ะ ทำไมฉันต้องกินทาโก้กับพริกด้วย ฉันอยากจะมีความสุขกับทาโก้แสนอร่อยมากกว่า เรียบร้อยตอนนี้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ดีจังเลย ฉันพร้อมสำหรับอันต่อไปแล้ว โอ้อร่อยจังเลยดีมาก อีกและฉันก็กินหมดแล้ว ฮะเธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดงั้นเหรอตอนนี้กินพริกด้วยนะ นี่มันคือกฎนะโมนิก้า เอาไม่นะนี่มันมากเกินไป แต่มันก็เป็นกฎสินะ โอ้ไม่ โอ้อะไรกันเนี่ยทำไมกัน กินเปล่าๆยิ่งเผ็ดกว่าเดิมอีก อ๋อเป็นไงล่ะอาหารกลางวันน่ะ โอ้ไม่ ว้าวฉันไม่รู้เลยว่าฉันหายใจเป็นมังกรได้